ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิมาแนะนำวิธีการ ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ว่ามันสำปะหลังนะครับอายุ ห้าหก เดือนนะครับหรือว่าอายุ เจ็ดแปด เดือนไปแล้วนะครับสามารถให้ปุ๋ยระเบิดหัวทางดินได้บ่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเข้าแปลงนะครับแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่ามันอายุ ห้าหกเดือนไปแล้วนะครับหรือว่า เจ็ดแปด เดือนไปแล้วนะครับสามารถให้ปุ๋ยทางดินได้บ่นะครับแล้วก็ให้วิธีใดดีที่สุดนะครับจะเป็นหรือว่าจะให้ทางใบนะครับระเบิดหัวนะครับจะดีบ่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ครับผมพอดีมันผมนะครับมีอยู่สองช่วงอายุนะครับก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ อายุเก้าเดือนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสายพันธุ์ร่วมๆนะครับพวกมังกรขาวพวกพวงเพชรนะครับ อายุห้าเดือนนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับก็จะมายกตัวอย่างนะครับวิธีการสังเกตนะครับเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย ครับผมเดี๋ยวเข้ามาในแปลงแล้วนะครับ ตามจริงนะครับหรือว่าตามหลักวิชาการนะครับเพิ่นจะแนะนำนะครับให้เฮาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ บ่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเพราะว่ามันสำปะหลังถ้าเกิดอายุหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อหรือว่าสี่เดือนไปแล้วนะครับมันสำปะหลังจะเริ่มสลัดรากฝอยนะครับเพื่อที่จะ สร้างหัวนะครับแล้วก็สร้างแป้งนะครับเพิ่นก็จะสลัดรากฝอยออกนะครับก็จะเฮ็ดให้การดูดซึมปุ๋ยทางดินน้อยลงนะครับหรือว่าลดลงนะครับแต่ว่าก็ยังดูดอยู่นะครับช่วงนี้เฮาก็สามารถให้ได้นะครับให้ได้แต่แต่ว่าการดูดซึมทางดินจะน้อยลงนะครับแต่ว่า ตามความเป็นจริงนะครับตามความเป็นจริงแล้วนะครับมันผมอายุห้าเดือนนะครับก็สามารถให้ได้นะครับวิธีการสังเกตนะครับ ว่ายังสามารถให้ปุ๋ยทางดินได้นะครับ ถ้าดินเปียกซุ่มนะครับถ้าฝนยังตกอยู่นะครับมันสำปะหลังจะมีรากฝอยยังหลายอยู่นะครับยังหลายอยู่ก็คือวิธีการสังเกตนะครับเข้ามาในแปลงนะครับ นี่ครับ รากฝอยของมันนะครับจะยังฟูขึ้นมานะครับเพื่อที่จะหาอาหารนะครับ ตามผิวดินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าหากฝอยเพิ่งก็ยังดูดซึมอาหารได้หลายอยู่นะครับมันหาเดือนนะครับวันนี้หาเดือนหรือว่าหลังร้อยยี่สิบมือไปแล้วนะครับ นี่ครับ ยังขึ้นมายังมีหากฝอยขึ้นมานะครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็สามารถให้ได้นะครับวิธีการให้นะครับวิธีการให้ ถ้าฝนตกบ่แห้งนะครับดินเปียกดินซุ่มแบบนี้นะครับสามารถว่านตามร่องได้เลยนะครับสามารถว่านตามร่องได้เลย แต่ว่าถ้าฝนตกแห้งน้ำไหลล่องนะครับบ่แนะนำให้ว่านนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็จะเป็นการ ฝังกบนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับจะเป็นการฝังกบนะครับเพราะว่าแปลงของผมเคยลองมาแล้วนะครับวันวานเลยนะครับไหลหนีเบิดนะครับ แต่ว่ารอบที่สองฝนถ้าฝนบ่แห้งนะครับเราก็สามารถหว่านได้หรือว่าหยอดตามเหง้านะครับก็ได้คือกันนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยก็จะเป็นสูตรที่มีตัวนานะครับ แล้วก็ตัวกลางหอยมานะครับแล้วก็ตัวท้ายหลายนะครับอย่างเช่นนะครับ สิบห้า ห้า สามสิบห้านะครับหรือว่าทาบ่มีอีหลีนะครับ ก็ซื้อเป็นสูตรสิบหก แปด แปดนะครับผสมกับศูนย์ ศูนย์ หกสิบก็ได้นะครับเพราะว่าก็จะมีตัวหนา แล้วก็ตัวกลางหอยมานะครับแล้วก็ตัวท้ายหลายนะครับผมก็จะใส่สูตรนี้นะครับสำหรับปุ๋ยระเบิดหัวรอบที่สองนะครับมันห้าเดือนนะครับ สามารถให้ปุ๋ยทางดินได้นะครับระเบิดหัวนะครับให้พี่น้องเข้าไปในแปลงนะครับแล้วก็สังเกตเบิ่งนะครับถ้าฝนยังตกอยู่ดินยังเปียกนะครับ มันสำปะหลังของเฮานะครับมีหากฝอยฟูขึ้นมานะครับสามารถให้ได้เลยนะครับหรือว่าบ่แน่ใจนะครับ ก็ขุดเบิ่งเลยก็ได้นะครับนี่ครับ ขุดเบิ่งนะครับนี่ครับถ้าหากฝอยในดินยังหลายอยู่นะครับ ก็แสดงว่า ทางดินเพิ่นก็ยังดูดซึมนะครับดูดซับอาหารอยู่นะครับก็สามารถให้ได้นะครับช่วงแรกนะครับห้าเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าฝนหยุดตกดินแห้งนะครับเพิ่นก็จะเริ่มสลัดหากฝอยแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนั้นนะครับเพิ่นก็จะเริ่มสร้างแป้งสร้างหัวนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ห้าเดือนนะครับ ฝนตกดินเปียกนะครับ มีหากฝอยในดินอยู่นะครับสามารถให้ได้นะครับผมครับผมเดี๋ยวขามมาฟังนี่นะครับมันอายุเก้าเดือนนะครับว่ามีพี่น้องบางท่านนะครับอยากจะใส่ปุ๋ยนะครับมันอายุเก้าเดือนนะครับเพราะว่าจะไปขุดช่วงสิบสองเดือนนะครับหรือว่าปีกว่าไปแล้วนะครับ เก้าเดือนนะครับสามารถให้ปุ๋ยระเบิดหัวทางดินได้บ่นะครับ สังเกตแบบใดนะครับให้ได้บ่นะครับ เก้าเดือนนะครับฝนยังตกอยู่นะครับ หากฝอย ของมันสำปะหลังก็ยังมีนะครับ ก็ยังมีอยู่แต่บ่หลายนะครับแต่บ่หลาย นะครับแล้วก็เพิ่นจะ ดูดซึมอาหารน้อยลงไปอีกนะครับน้อยลงไปอีกเพราะว่าเพิ่นจะสะสมแป้งแล้วนะครับจะเริ่มสะสมแป้งนะครับ หากฝอยส่วนหลายนะครับของมันสำปะหลังที่อายุหลายๆนะครับแต่ว่ายังมีฝนตกอยู่นะครับ ก็จะมี ช่วงโค่นต้นนะครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นจะบ่ค่อยฟูขึ้นมาคือมันอายุน้อยๆนะครับ นะครับถ้าเฮาหว่านปุ๋ยนะครับปริมาณการสูญเสียจะหลายขึ้นนะครับจะหลายนะครับเพราะว่าหากฝอยเพิ่นน้อยแล้วนะครับนี่ เพิ่นจะมีแค่อยู่แถวแถวโค่นต้นนะครับแล้วก็แถวแถวปลายหัวนะครับเพื่อที่จะ ดูดอาหารขึ้นมาสะสมแป้งนะครับแล้วก็เพิ่มขนาดนะครับของหัวนะครับแต่ว่า ถ้าพี่น้องอยากให้นะครับแนะนำให้เป็นทางใบนะครับ แนะนำให้เป็นทางใบดีกว่านะครับเพราะว่าทางใบสามารถฉีดได้ตลอดจนถึงขุดเลยก็ได้นะครับสำหรับปุ๋ยระเบิดหัวนะครับส่วนสูตรปุ๋ยทางใบนะครับ ผมเคยใส่ ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ แต่ว่าบ่เคยใส่สูตรอื่นนะครับระเบิดหัวนะครับผมก็เอาน้ำมันขี้หมูผสมกับศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับฉีดพ่นทางใบเลยนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับมันสองช่วงอายุนะครับห้าเดือนกับเก้าเดือนนะครับห้าเดือนสามารถให้ได้นะครับมันสำปะหลังยัง ดูดซึมอาหารทางดินได้อยู่นะครับปริมาณยังกินยังหลายอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหลังจากหกเดือนไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าหกเดือนไปแล้วนะครับบ่แนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มสลัดรากฝอยนะครับเพื่อที่จะสะสมแป้งแล้วนะครับผม ก็จะมีอยู่สองช่วงอายุนะครับสำหรับมันของผมนะครับที่ยกมาเป็นตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวทางดินนะครับแล้วก็ ใส่วิธีใดนะครับกะว่านก็ได้นะครับถ้าฝนบ่แห้งนะครับน้ำบ่ไหลลาดล่องนะครับแต่ว่าถ้าฝนแห้งบ่แนะนำนะครับถ้าวิธีการที่ดีที่สุดจะเป็นการฝังกบจะดีที่สุดนะครับสำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่าอยากให้อีหลีนะครับ หลังจากหกเดือนเจ็ดเดือนไปแล้วนะครับแนะนำให้เป็นระเบิดหัวทางใบก็ได้นะครับได้ผลดีขึ้นกันแต่ว่าต้อง ให้ดูๆนะครับสองเทือสามเทือนะครับหรือว่าให้จนคุดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้ไปสร้างแป้ง สร้างเพิ่มขนาดหัวได้อีกทางหนึ่งครับผมสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับอาจมีข้อใดนะครับที่ผิดพลาดนะครับหรือว่าตกหล่นไปขาดหายตัวใดไปนะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปเข้ามาได้นะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดอยากจะ สอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับอยากจะโทรมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้านะครับสำหรับต้นพันธุ์นะครับเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับแปลงนี้นะครับ ก็ อีกบ่โดนนะครับอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามนะครับเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับผม นี่นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ